สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติคาปิบาร่าไปดูกันเลยครับ คาปิบาร่าคือสัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ เป็นสัตว์สังคมสูงนะครับ ชื่อสกุลของคาปิบาร่าคือหมูน้ำนะครับ ชอบอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ญาติใกล้ชิดของคาปิบาร่าคือ หนูตะเภาและคาเวียร์หินนะครับ ถิ่นที่อยู่ของคาปิบาร่าคือป่าฝน ทุ่งหญ้าสะวันนา และพื้นที่ชุ่มน้ำในอเมริกาใต้นะครับ เข้าสังคมเก่ง อยู่เป็นฝูงใหญ่ตั้งแต่ 10 ถึง 100 ตัวนะครับ เป็นมิตรกับสัตว์อื่น และไม่ก้าวร้าวหรือดุร้าย ว่ายน้ำและดำน้ำเก่ง ใช้เวลาในน้ำเป็นหลักนะครับผม ใช้เวลาในน้ำเป็นหลัก เพื่อเอาที่แบบเรียกว่าเวลาที่แบบเรียกว่า ก็คือที่แบบเรียกว่าเจ้าคาปิบาร่าเนี่ยมันอยู่ในน้ำมันจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในน้ำเพื่อเป็นที่หลบภัยของมันและพักผ่อนนะครับ เจ้าคาปิบาร่ากินหญ้าและพืชน้ำเป็นอาหารหลักนะครับ และมีพฤติกรรมกินมูลตัวเองเพื่อย่อยสารอาหารที่จำเป็นนะครับ คาปิบาร่าถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 15 โดยนักสำรวจชาวไอบีเรียนะครับ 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 ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดหัวใจให้ด้วย สวัสดีครับ